สำหรับวันนี้จะพาเพื่อนๆทำเมนูกลั่นไก่หรือไก่ใต้น้ำนะครับ มาดูวิธีการทำกันนะครับ ก่อนอื่นก็นำเครื่องที่เราทำการตำไว้แล้วนะครับ มา ใส่ลงไปนะครับ เทลงไปนะครับ แล้วก็ทำการปรุงรสนะครับปรุงรสไปเลยนะครับ โดยใส่ซอสฝาเขียวนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ ตามด้วยซอสหวานสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ จากนั้นนำไปตั้งไฟแล้วทำการรวนนะครับรวนให้เครื่องแกงเข้าเนื้อไก่นะครับทำการรวน ไปเรื่อยๆครับให้มีกลิ่นหอมนะครับ มันจะมีกลิ่นหอมไปเรื่อยๆนะครับ รวนจนกว่าเครื่องจะเข้ากับ เนื้อไก่นะครับ และสักพักจะมีน้ำไก่ออกมาแล้วก็รวนไปเรื่อยครับแล้วก็นำวิสกี้ขาวครับหรือ เหล้าขาวครับนำมาเทลงไปนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวของไก่นะครับ แล้วก็รวนไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆรวนไปจนรู้สึกว่าเริ่มแห้งแล้วครับ เริ่มมีแห้งแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็มาเตรียมเครื่องไว้นะครับ โดยใช้กิ่งของ สมุนไพรนะครับ ไปรองไว้ที่พื้นหม้อนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับตะไคร้ แล้วก็นำข่าที่เราหั่นเป็นแว่นๆนะครับ มารองพื้นไว้นะครับ แล้วก็ใส่มะขามเปียกเล็กน้อยนะครับเผื่อใครชอบเปรี้ยวๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบเตยนะครับรองไว้ที่พื้นของหม้อนะครับ พอเสร็จแล้วก็นำไก่ที่เรารวนเรียบร้อยนะครับนำมาเทลงไปในหม้อที่เราเตรียมไว้นะครับ เทลงไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำหม้อไปขึ้น ตั้งบนไฟเตาไฟนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ใบเตยแล้วก็เครื่องโรยหน้าไปอีกทีนึงนะครับ เป็นใบมะกรูด แล้วก็ ใบกะเพรานะครับ ถ้ามีใบยี่หร่ายิ่งดีนะครับ แล้วก็ปิดหม้อไว้นะครับ ตั้งไฟไว้เรื่อยๆครับ เป็นการตุ๋นไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นเราก็มาเปิดหม้อดูเป็นระยะระยะนะครับ ว่ามีน้ำเหลืออยู่หรือไม่นะครับ ก็เติมน้ำลงไปเป็นระยะนะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆนะครับ พอเห็นว่าไก่สุกได้ที่แล้วหรือเปื่อยได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่ใบยี่หร่าผักที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ อร่อยไม่อร่อยเพื่อนๆก็ดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปละ